ในกบสองตัวนี่มีให้บ่
บ่ แบบมันเพิ่นไปหึงหั้นนะ
อืมไปหึงนี่เนาะ
ไปหึงบัดนี้บัดมาบัดไผก็บ่มีมาก้านเบิ่งลูกบัดว่ามีแต่แมงมาวน้อยน่ะมัน
ตอนนี้บ่เข้าหู
แม่น
เนาะพี่น้องเลย เปิดภาพมากะ อยู่กับ เพื่อนน้องต้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเตอ อากาศร้อนแฮงดีพี่น้องเลย สงสารแต่หมอน้อยเด้อพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีทั้งน้องต้านำเด้อ
โดย
โดยสบายดีทั้งน้องเด้อ อ่าเตอ หายใจบาบอย่าคุ้มหลายกว่าอันนี้กะ ปกหลายมันร้อน
ปกแผ่นเดียว
ผ้านี่มันร้อนผ้า ร้อนเอ้าพี่น้องกันเนาะ อืม
ปกบัดเพิ่นบ่ได้นอนหั้นนะ
ปกปกแล้วเพิ่นดิ้นบ่
เพิ่นตื่นได้
อืม พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหลานคือเก่าเนาะในตอนนี้ก็ เป็นมื้อได้มื้อจักได้จักมื้อแล้วนะน้อง
สามมื้อ
มื้อที่สามเนาะ
มื้อที่สามมื้อที่ไป
อืมอืมอืม มื้อที่สามพี่น้องเอ้ย อ่าเตอ ปากเหล่คือว่านุ่มเนาะปาก เป็นมื้อที่สามอืมอืมอืม
ตอนแรกคือแม่
แม่แหล่บ่ กินข้าวกินน้ำแล้วน้องมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
ต้มกบ
โอ้ผลงานของผัวเมื่อคืนนี่บ่
โดย
โอ้
บ้านถึงมีให้
เอ้า
ได้กบสองโตว
ได้กบสองตัวนี่มีให้บ่
บ่ แบบมันเพิ่นไปหึงหั้นนะ
อืมไปหึงนี่เนาะ
ไปหึงบัดนี้บัดมาบัดไผก็บ่มีมาก้านเบิ่งลูกบัดว่ามีแต่แมงมาวน้อยน่ะมัน
ตอนนี้บ่เข้าหู
แม่นอวบอยู่อ้ายหักแบบมันขึ้นน่ะนะ
เอ้ามันมันเลย ขึ้นได้
ไตได้มัน
เมื่อคืนยังเมาหลายพี่น้องกันเนาะ เออแต่ มันมามันมีไฟบ่จิมเจ้าเปิดไฟบ่
เปิดไพ่ดอกใหญ่หั้นเด้
อ่า สิมอดมอดไฟไว้
โดย
อืมอืม อ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วเนาะ แต่ว่าสบายดีบ่เนาะอืมได้กบสองตัวบ่เมื่อคืนนี่ บ่ได้อีกเทื่อเราก็อยากให้ให้เมียกินกบแหล้วเนาะ เมียกินหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้ไกลนะไป
อ่า
ไกล
อ่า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  กินแล้วก็นอนเนาะ ซ้ำนี่น่ะมันบ่มีหยังหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้นะ คิดมีแต่อยากกิน ให้ก็แม่นอยากกินซองนี่ก็แม่น ทาย ทำนี่พี่น้องเอ้ย ทำน้องแรปเตอร์คอยตอนนี้นี่ห่วย ให้นี่มีสองอย่างเลยตอนนี้ มีสามอย่างพุ่นนะ
อยากนอนอยากกิน
ให้หนึ่งอยากนอนสองอยากกิน สามอึ สี่ อยากไป สองเดือนนี่ดิ น้องแรปเตอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ สองเดือนแล้ว ทางน้องสาธิตนี่ เป็นผู้ว่าวทางนั้น <laughs> เพื่อสิเพื่อสิเลี้ยงใหญ่พี่น้องเอ้ยน้องลูกเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกเต้าเพิ่นเพื่อสิเลี้ยงใหญ่ อ่าฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม น้อยเนาะ มือตีนเพิ่นน้อยแฮงอยู่เด้
น้อย
จักโลนะน้องฮู้อยู่บ่
สองโลเก้า
ก็ใหญ่ด้วยน่ะ
สองโลเก้ากลาง
อืม สองโลเก้าบ่
โดย
อ่าอ่าอ่า ปาเตอพี่น้องเอ้ย สองโลเก้าเลยเหรอ แล้วในมือในยามได้บ่น้อง ผู้แขนนะ
ยังออกแต่ไผพุ่น
ออกไผก่อนเนาะ อืมอ่าอ่าอ่า เขาว่าจะเพิ่นฮ้อนโพดผ่านี่เนาะ
พืชของเพิ่นได้เนาะ
ย่าแล้วถึงเจ้าจะบ่ฮ้อนแต่ก็ย่าแล้ว เหือสัตว์เหือแตกเหือแตนได้ บางคนเพิ่นว่าว่าน้อยเพิ่นบ่จักฮ้อนจักหนาวหรอกอย่าไปเว้าเด้อว่าอย่าเว้าในนั้นเนาะ ไผว่าบ่จักฮ้อนจักหนาว อืมๆๆเข้ามาพี่ละ
ทำมันไหน
เข้ามาสิมาเรื่องลานกันเข้ามา โอ้ยขี้นั่งมองไรพี่น้อง <laughs> มันพอดีนั่งยากกันนะสบายดีน้องมวย
สบายดี
โอ้ย พี่น้องเลยเนาะ เออ
ยิงมือตา
ได้
จะยังไม่ได้เห็นบ่
นะ
ครั้งแรกบ่เนี่ย
ตั้งเลย
อ๋อ อ่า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  ครั้งแรกที่จะมาเห็นเนาะ
เออ
อ่าอ่าเอาบ่
เอาเข้าไป
เอาฮะสิเลี้ยงอะไรบ่เลี้ยงกุ้มบ่
อุ้ม
ฮะ
อุ้ม
กุ้ม อืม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  เจ้าฮู้หรือว่าน้องเพิ่นชื่อหยังอ่ะ
บ่รู้
อ๋อ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ฮักกำลังอ่า เฮ็ดตะปูอยู่ ตอนนี้ก็ไผซื้ออันนี้มาให้เนี่ยน้องตะ
อันสาว สาววันเมื่อวานนี่
สาววัน
สาววัน
วันไส
เพิ่นมาคือว่าอยู่บ้านโคกนั่นแหละน้องก็บ่จื่อเพิ่น เอ้ยผมยาวๆแล้วก็หน้าอยากเป๋ๆนะเพิ่นมักใส่อ่ะหมวกใหญ่นะ
ไผเนาะเราก็คือคือบ่รู้ไผไผ
เพิ่นมักใส่หมวกใหญ่ดอกนะใบใหญ่ๆนี่
อ๋อสาวไลบ่จ๊ะ
คือว่าวันนี่แหละ
<laughs> เออ
คือเพิ่นว่าชื่อวันนี่แหละ
เออๆๆๆ
เพิ่นซื้อมาให้ทางอู่เพิ่น
โดยมื้อผูกแขนผูกหยังนี่ก็แม่นออกจากไผก่อนเนาะ
ออกแต่ไผ
อืมอือๆๆ อืมกินหยังก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เนาะ เออ เอาน้องหมวยหันหน้ามานี่ก็มาดิ้นหันหน้าหนีกันเนาะอืมนึกว่าบ่ได้ตั้งใจมาดิ้นบ่
บ่
น้องเจ้าจักปีแล้วน้องเจ้าน่ะ
ประมาณสิบ
สิบปีจักคนนี่ล่ะ
คนหนึ่ง
คนหนึ่งผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้ชาย
เจ้าจะเป็นหญิงคือผู้ชาย
ยิงชายก็เอา
หญิงก็ได้ชายก็ดีเนาะ
บ่ได้กินน้ำอุ่นบ่
อื
บ่ได้กินน้ำอุ่นบ่
มอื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 ม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินน้ำอุ่นน้ำเมียอีก
อ่า
โอ้อยู่กำแทน
ช่วงนี้มันก็สิร้อนอ้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นั่นก็อบอีกแล้วเนาะแม่นบ่ตะ
โดย
อืม อืมอืม เมื่อคืนนี้มีไปมาคบงานอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่บ่
สองสามคน
เอ่ออ่าอ่า อ่าโดยโดย สองสามคน ยากแต่เวลาฝนตกลงมานี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย น้องต้นกล้าได้สามมื้อ ค่อนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แม่นมังเมาอันว่า ตุ้มเพิ่นติเมื่อคืนนี่ติ อ่า
สองคนคือ
อ่าอีหล่าลองถามมึงดูว่า จะมาดิ้นเจ้าสิถามได้ไดครับสมมุติว่าละระบ่าวบ่อยู่นี่ หึ
ค่ะ
เอาลองลองถามหลานมึงดูว่า
โอ้เราบ่ยินดอกถาม
เอาถามแม่แล้วพุ่นแล้ว ถามแม่แล้วเบิ่งดูเนาะ พาฮ้อนอ้าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ บ่ว่ามื้อใดขนาดฝนตกแล้วนี่ อืมอยู่กำบ่ได้ดอกเฮามื้อนี้แบบนี้นะ อันมือเพิ่นก็อัดปากอันนี้นี่เพิ่นนั่นบ่เบิ่งเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เอ้ย ยังบ่ได้ใส่เสื้อให้เพิ่นบ่เนาะ
ยัง
อืม
ยังนุ่งให้เพิ่น มันยากยากได้ <laughs> โตเพิ่นอ่อน
เจ้าก็ยังบ่เป็นเนาะ
ยังบ่เป็นแน่
อืมแม่ได้สอน
โดย
ผู้เป็นแม่นะ เพราะว่าถ้าเราได้ใส่เสื้อน่ะ เราเราแก้อันนี้ออก แกะแพรออก
อยากใช้ให้เพิ่นอยู่บ่เป็นใช้
อ่า แต่มันสิบ่อ้าวร้อนได้ผ้านี่นะ
แม่
ทำใส่เสื้อได้นะ อืม อืมคือยังร้อนแท้บ่นุ่มนี่ จะ
อ่าฮะ
จะบ่แช่น้ำบ่ ฮ้อนแท้
ได้
ส่งไว้
หึ
เพิ่นตื่นนอนพู้น
อืม
ส่งเผื่อไว้
แม่นบ่จังได๋ว่า ลืมว่านมร้อนแหลกใส่ปากลูกบ่ได้เด้เฮ้ย
บ่
ก็น่าจะใส่น้ำไว้ก่อนนี่ เนาะ กินเบิดบ่นี่ บ่เบิดดอกติ
บ่เบิด
อืม ส่งมื้อหนึ่งจักเทื่อตอนนี้
สองเทื่อสามเทื่อ
มื้อหนึ่งอะนะ
อืม
อ่ากินหลายคือกันแต่เนาะ หลายอยู่ นี่คือน้องแรปเตอร์เพิ่นน่ะกินหลายคือกันได้บ่ได้กินน้อยได้นั่นก็ อันได้กินแต่ว่ามันกินน้อยๆได้เพิ่นได้กินนะ กินหลายคือกัน จนหาเงินนำบ่ทันพู้นแหละเนาะน้ำนมมาแล้วบ่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วอืมเพิ่นดูดอยู่บ่
ดูดอยู่
อืมๆๆดีแหละเนาะมันจั่ง ประหยัดงบเราแหน่ ถ้ากินแต่ กินนมพุ่นนี่ย้านบ่แม่นหยังดอกย้านน้องหาเงินนำบ่ทัน
แม่นอ่ะ
แต่กิน
ไปหาทางนั้น
กินนม
มาเป่าหั่นน่ะ
<laughs>
เออ
เป่าไปซั้งพัดเอากว่า
เด้อันอันนั้นดิเด้เด้ ไปผา
พัดเอาพัดเอา
หลังเจ้า จุ่มนั่น
อืม อืมท้องก็ยังบ่ทันแบบเนาะน้องเนาะ
จะขับเอง
ยังปุ่งอยู่พี่น้องท้องเราก็ ยังบ่ทันได้แบบคัก อ้าฮ้อนอ้าวดีพี่น้องเอ้ย
ลืมผักซื้อน้ำแข็ง
ฝากซื้อนำไผ
อ๋อไปไปซื้อน้ำแข็ง
อืม
ไม่เอาจำขัด
เอา เริ่มเมื่อไร
กินข้าวกินน้ำนี่ก็แซ่บอยู่เนาะน้องเนาะเจ้าก็ได้
อยู่
อ้ายบ่ได้คิดบาปหยังดอกเราคิดบาปเด็กน้อยร้อนนี่แหละเนาะ
แม่ ลืมน้อง
คันเฉพาะผู้ใหญ่เรานี่ก็ยังพอแรงหั้นนะ คิดเห็นเด็กน้อยนี่คิดบาปเลยพี่น้องเอ้ยมันร้อนอ้าวแรงอีหลีเนาะ ร้อนบัดบ่พอพี่น้องเอ้ย แถมยังมาอั่น คุมแบบ บ่ให้หยังเข้าเลยนะ บ่ บ่ให้แบบว่าลมเข้าเลยคุมไปเบิดเลย อืมเกินไปเจ้าก็ คือเรือนนี่บ่ได้นอนเลยเนาะเนาะ
บ่ได้นอน
อืมอือๆ ผู้ใดล่ะมา
อืม
รถไผบ่ ทาบุญบ่
ในบ้าน
อืม
รถในทางแหวน
อือๆๆ อืม ตกอยู่บ่ฝนเมื่อคืนเนาะ
บ่ได้ตู
บ่ได้ตกเนาะ บ่ได้อึ่งมาต้มบ่
อืม
บ่ได้เนาะ มาในตลาดเพิ่นเอามาซิคือหลายแท้วะฮะ
ไปหน่อยเดียว ไปกั้นพื้นกั้นแถวใกล้ไปไปหน่อยเดียว
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมไปก้านทางใดน่ะบ่นี่ก็มีป่ามีโคกอยู่
เด้มันทุ่งนานี่ดิ
มีป่ามีโคกอยู่บ่
กั้นทุ่งนา
นี่
เจ้าบ่ย้านบ่
บ่
ย้านหลงทางนะ
เออบ่บ่เคยย้านดอกหลงทาง เพราะว่าแถวใกล้
ยังตาย <laughs> นี่หยัง หัวหยัง นี่หยัง
โหจะว่าบ่ยันหลงทางบ่แล้วบ่หลงดอก
นี่ มันหลงทางกลับบ้านนะ โอ้ อย่าเว้าเด้อแต่ข้อยยังเคยเด้อข้อย หลงทางกลับบ้านเลย
เห็นว่าบ่เคย
เจ้าเคยบ่ อืม
คำไปนำดอนซื่อๆดอน
อืมๆ
ใกล้ก็ลงน้ำดอน
อันนี้เราไปไปตุงบ่
ไปนำทุ่งนานี่
อื
กั้นทุ่งนา
มอืมๆๆแล้วเจ้าใช้อู่นี่เอาไปให้ลูกนอนมาแล้วนะ
บ่มันมีอยู่
มีบ่
มีคนนำมาให้บ้าน
อู่แบบใดนะ
ดูไม้เด้
ไม้แบบนั้น
เออคือดีแต่เราคือบ่มีเงาวะ เราโดดให้น้องให้ลูกนอนโยกอันโยกอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็ โยกเขาเดียวมันก็เซาตีอีกแล้วบัดนี้เมื่อย สิหาหม้องแขวนอู่ก็บ่มีพี่น้องเนาะเฮือนดินเด้ หาหม้องเกาะก็บ่มี เป็นจั่งใดบ่นุ่มถามความรู้สึก และลูกนี่ แตกต่างกันบ่กับบ่ได้ลูก
โดย
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่เมื่อยก็บ่เป็นหยัง
เมื่อย อ่า เพราะว่าเราว่าถ้าเราว่าบ่เมื่อยแต่เราบ่เชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเราบ่เชื่อเพราะว่า เราผ่านมาแล้วสองลูกแล้ว <laughs> เมื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่เป็นอันหลับอันนอนนะพี่น้อง
แม่นนอนก็บ่ได้กิน
เขียนให้เพิ่นนอนเว้น
อืม พอกลางคืนบ่ได้หลับบ่นอน นอนอยู่แต่มันนอนบ่เจ็บ
นอนอยู่นอนบ่เจ็บเสือบไปจักหน่อยลูก ลูกไปยู่ไผคันไผตัวนั้นหมดไผตัวนี้หมดก็มายู่ไว้
แม่นๆ อือๆ เออๆๆ
ซ่านไผเข้านี่อีก
อานอนเรานอนบ่เจ็บพี่น้องเอ้ยเนาะว่าง่ายๆก็ อาๆๆยาก จักหน่อยเอ๊จักหน่อยหากส่ำนี้เนี่ยสำบายอย่างเด้อ เพิ่นบ่ซ้อ สำนักแรปเตอร์เราตอนนี้นี่ฮ้วย ป่วยลูกนี่ก็เอาแล้วบาดนี้ เอเอเลย อืม ตามหลักนี่เพิ่นให้กินข้าวจักเดือนนะ <coughs> หกเดือนบ่
หกเดือน
หกเดือน
หกเดือนเนาะ อืมส่วนกินนมแม่นะดีที่สุดละ พอกินอ่า นมพุ่นนี่เพิ่นว่าหนึ่งมันวิตามินมันบ่หลายพี่น้องบ่บ่หลายส่ำนมแม่เนาะ สองคือ จะสิไหวบ่บ่หนุ่ม
ยังว่าบ่กันบ่ไหว
บ่ไหวแหละ
บ่ไหวติ
ไหวเป็นนมเลย
ว่าราคามันก็แพงนำ
อ่า
เป็นนมเป็นข้าวนี่ แสนปลายแต่ละกล่อง
แสนปลายมั้งนี่บ่ดี
แสนสองบ่
บ่ดีซื้อมื้อนั้นน่ะเนาะ อืม
เก่าก็ยังหาหกสิบ
เนาะ แม่นอยู่เราเคยซื้ออยู่กี้ สิอัน อิหยังก็สินมมันก็ <coughs> ตะเย็นบ่บ่แม่น แม่นนะตะเย็นเนาะ
นี่ก็เย็นบัดนี้ซื้อ
อ่า เราเคยซื้ออ่าเตียงอัน น้องสาธิตตะกี้น่ะ กล่อง กล่องห้าสิบมั้งเราเคยซื้อได้กิน
แม่น
อ่าๆเดี๋ยวนี้มันแสนปลายเลย
อืม
ป๊าดเตอ
บ่ไหวอ้าย
ตอนนี้ยังยังพอธรรมดาอยู่ตอนนี้
ถือว่าบ่เปลืองตอนนี้
แม่นจักหน่อยพู้น
แม่น
ประมาณเพิ่นอ่าสี่ห้าเดือนไปพู้น ปูดปูดปูดกินแล้วแหละเนาะ
บ่ไหวบ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำ
บ่ฮอดอีกเดะ แต่ลูกเรายังบ่ได้ฮอดเด้อคุมื้อนี้กล่องหนึ่งน่ะ กล่องหนึ่งบ่ได้ฮอด นั่นน่ะเพิ่นนึงเต็กได้กินกล่องหนึ่งสามแสนปลายพู้น
โดย
ป๊า สิไหวบ่เราก็เริ่มสิบ่ไหวคือกันเด้นั่นก็เลย หาเงินบ่ทัน หาเงินนำบ่ทันคือกันซุมเราก็ ร้อนอ้าวอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ถ้าเรายำได้เราก็ยำเบิดดมเดียว
ยามหยังวะ
ยำข้าวยำอันนั้น
อ
แบบว่าเป็นืข้าวเป็นนั่นนะ
ม บ่ข้าวสิได้กินก็สิบ่เปลืองปานใดดอกติ แต่ก็มันบ่แพงเด้บ่หนุ่มเอ้ย
โดย
กล่องหนึ่งนี่ใช้มัน ห้าหกสิบพัน ห้าห้าสิบหนึ่งนะ ข้าวซีแลกบ่ได้แพงปานใดเรา
แต่นมนี่เนาะมันหนัก
แม่นๆยามนักกำนม ข้าวกล่องน่ะบ่ได้แพงปานใดเรา ซื้ออยู่หม้องใดหม้องหนึ่งนี่ก็ ห้าหกสิบนี่แหละอย่าง สูงสุดก็
อยู่ปากเองบ่แต่
อืม
อยากได้
เพิ่นตื่นเรื่อยอยู่บ่กลางคืนนอนเจ็บบ่
ก็บ่
บ่
อืม
เจ็บอยู่
ยามเพิ่น ถ่ายมันหยังเออเพิ่นให้นะ
เพิ่นถ่ายดีอยู่บ่
ก็บ่นั่นปานใดเพิ่นถ่ายตามเทื่อสองเทื่อื
อ มก็ตามปกติเนาะ
แม่น
มาฉีดน้ำเพิ่นเด้อบัด
อ่า ดีดี อัน อ่าถ่ายเท้าเพิ่นนั่นว่าขี้เท้าเพิ่นออกแล้วเบิดแล้วบ่
มัน เหลืองแล้วบัด
เรื่องแล้วอืมอืมๆ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้ อ่าหลังจากขึ้นอานั้นพุ่นน่ะสิได้ ผูกแขนหลานพี่น้องช่วงนี้น้องเพิ่นกำลังอยู่กรรมอยู่ไผอยู่เนาะกินหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยต่อไปนี่แฮ่งกระติก ถือว่าเฮาอัน กินพิษอันหนึงก็ ลูกก็กินเจ็บท้องนำบ่แหละ <coughs> จนน้ำร้อนจนปากเปื้อนบ่ได้พี่น้อง <laughs> สดเด้อสดดีเนาะ <coughs> ยอมแล้วเฮา อ่ะมีแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเด้อมื้อนี้เด้อ เอาเงินให้หลานพอได้ หรือว่าซุมเจ้าเนี่ยซื้อเอาไว้ให้น้องต้าเพิ่นซื้ออยู่ในกินนั่นแหละเนาะเดี๋ยวน้องต้าอ้ายบัดนี้เด้อ
โดยอ้ายขอบใจเด้
อ่าๆๆโดยๆอ่า
อ
เอามีแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นได้อ้ายสิมาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เด้อ
โดย
อืม ฮอดเอาอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก่อนเด้อซะน้องเด้อสบายดีกันนะน้องเด้อโดยโดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอขอบคุญขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจ เบิดกุศลทุกคนพี่น้อง อ้าต้องออกมานอกมันเย็นจ่วยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เอาไปก่อนพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณ อันนี้ก็เป็นอ่าหมอน้ำฮ้อนอ่าเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่า เจอกันในคลิปหน้าผู้ใดพี่น้องกันในคลิปนี้ลาพี่น้องลงเพียงส่ำนี้เบาบ่จบบ่งานคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบาบ่จบบ่งามบ่ถึกบ่ต้องอะไรก็กราบขอโทษขออภัย เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาพี่น้อง ลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง